สวัสดีครับผมกบบางพระกับช่องศรัทธาบารมีพระพุทธชินราชอินโดจีน ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับ อี พี นี้ผมก็มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเอาพระไปส่งประกวดนะครับ ก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับวันอาทิตย์ที่ เก้า มีนาคมเนาะผมก็เอาพระไปประกวดนะครับ รายการนี้ก็จะเป็นรายการใหญ่แห่งปีนะครับ ก็ทางสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ ก็เป็นประธานในการจัดงานนะครับ ในการจัดงานในครั้งนี้นะก็คือเขาจะจัดด้วยกันทั้งหมดสองวันนะก็คือวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ วันเสาร์เนี่ยก็คือจะเป็นแบบประมาณนักเล่นนะครับ นักเล่นก็คือเข้าไปทำการซื้อขายกัน ที่ผมดูนะดูจากหน้าฟีด Facebook จากเพื่อนๆที่เขาเป็นนักขายมืออาชีพเลยนะคือเขาจะไปแต่เช้าเลยนะไปแต่เช้าไปซื้อขายแบบหลายๆท่านเลยนะได้พาร์ทได้หมุนเวียนซื้อขายกันเนี่ยสนุกสนานเลยนะครับ แล้วก็วันอาทิตย์วันอาทิตย์ก็จะเป็นการจัดประกวดนะครับ ของผมเองเนาะปกติแล้วคือวันเสาร์ว่าผมจะไม่ได้ไป ผมจะทำงานประจำอยู่ที่บริษัทนะครับ แล้วก็วันอาทิตย์เป็นวันหยุดนะผมก็จะไปประกวดช่วงเช้าก็ไปกรุงเทพก่อนไปไหว้พระนะครับ ไปไหว้คุณย่าบุญเรือนนะครับ แล้วก็หลังจากไหว้คุณย่าเสร็จก็ ไปส่งพระเข้าประกวดนะครับ รายการนี้ถือว่าแบบคนคึกคักมากเลยนะ คนคึกคักมากเลย พระที่ผมเอาเข้าไปประกวดนะครับ ทั้งหมดหกองค์นะครับ ก็ผลประกอบการผลประกอบการก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มาก ก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปรับชมดูแล้วกันว่าเฮ้ยพระที่ผมส่งเข้าประกวดเนี่ยลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ดูบรรยากาศโดยรวมในการประกวดนะครับ
พระรูปหล่อยอดนิยม นะครับ รับพระคืนครับโต๊ะหมายเลขสิบสาม
มาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้จะมีรางวัลติดมือกลับบ้านกันหรือเปล่า คนเยอะมากเซียนพระเยอะมาก
จะเป็นพระที่ผมส่งเข้าประกวดนะครับ องค์แรกนะครับ องค์นี้นะก็จะติดรางวัลที่หนึ่งนะครับ รายการประกวดนะก็จะเป็นพิมพ์ต้อบัวไม่ขีดนะครับ ก็สำหรับเป็นพระต่อโค้ดนะ พระที่ผมส่งเข้าประกวดนะครับ ก็คือจะเป็นพิมพ์ต้อบัวเล็บช้างนะ พระจะได้สัดส่วนนะครับ คือได้สมมาตรเลยนะครับ อย่างบริเวณซุ้มพญานาคนะ ซุ้มเรือนแก้วเนี่ยคือจะได้สัดส่วนพระบริเวณด้านหน้าเนี่ยคือกลมนะครับ มีน้ำทองตามซอกนะครับ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระอีกองค์หนึ่งนะครับที่มีเสน่ห์นะคือเขาจะมีเสน่ห์ตรงแบบน้ำทองบริเวณตามซอกนะและคืออย่างบริเวณด้านบนเนาะก็คือจะเป็นแบบลักษณะอารมณ์แบบผิวหิ้งนะ ผิวหิ้ง เนี่ยครับอย่างพวกเนี้ย คาบขี้เบ้านะครับคาบขี้เบ้าฝัง ซุ้มเรือนแก้วนี่คือสูง สวยงามเลยนะครับ บริเวณด้านข้างจมูกนี่โด่งเลยนะครับจมูกโด่ง มีการเก็บตะไบเรียบร้อยเลยนะครับอย่างที่เขาเรียกว่ารอยเก็บตะไบนี่อันที่จริงแล้วมันไม่ใช่รอยตะไบนะครับเพื่อนๆมันเป็นรอยเจียนะเป็นรอยเจียเนี่ยเนี่ย เนี่ยจุดนี้ผมให้เพื่อนๆดูนิดนึงเนี่ยอย่างบริเวณด้านหน้าเนาะอย่างบริเวณด้านหน้าเนี่ยคือเขาจะออกประมาณผิวหิ้งแต่บริเวณด้านหลังเนี่ยจะผิวน้ำทองนิดนึงก็คือเหมือนกับว่าเขาจะวางนอนหงายอยู่อะวางนอนหงายบริเวณด้านล่างเนาะคือเขาจะไม่โดนอากาศไม่โดนฝุ่นก็คือจะออกเป็นน้ำทองแต่บริเวณด้านบนของหลวงพ่อนะครับก็คือเขาจะโดนฝุ่นโดนอากาศเนาะคือเขาเขาก็จะออกเป็นผิวหิ้งนะครับเพื่อนๆ นะครับตรงนี้ก็เป็นรอยเก็บตะไบนะครับรอยเก็บตะไบนะ องค์นี้ปีที่แล้วส่งงานของสถาบันพระปกเกล้านะครับก็ได้ที่สองมานะปีที่แล้วส่งชินราชอินโดจีนสี่องค์ติดที่สองสี่องค์ก็จะเป็นรอยการเก็บตะไบนะครับเนี่ยผิวน้ำทองนะ ก็ถือว่าเป็นพระที่มีเสน่ห์ดีนะหนาดีนะหนาล่ำ หนาล่ำมีเสน่ห์นะครับ บริเวณโค้ดอย่างโค้ดนะครับอย่างรอยตะไบอ่าพูดถึงเรื่องรอยตะไบก่อนอย่างถ้าเป็นพิมพ์ต้อนะพวกพิมพ์ต้อบัวเล็บช้างพิมพ์ต้อบัวขีดประมาณนี้นะครับก็คือเขาจะมีสองลักษณะนะครับก็คือจะเป็นรอยตะไบละเอียดกับรอยตะไบหยาบนะครับอ่าอย่างเงี้ยถือว่ารอยตะไบละเอียดแล้วก็มาเก็บขอบด้วย ตะไบหยาบนิดนึง นะครับเนี่ยโค้ดตัวเนี้ยดูง่าย ดูง่ายดูง่ายในที่นี้หมายถึงว่าคือเพื่อนๆก็ต้องแบบผ่านประสบการณ์มาพอสมควรนะครับ ถึงจะแบบดูเข้าใจนะอย่างพวกเนี้ยคือจะต้องคมเลยขอบเนี่ย ขอบจะต้องคมเลยนะครับ นะครับ สวยงามชัดเจนนะครับ บริเวณโค้ด นะครับ องค์นี้ก็เป็นองค์ที่สองนะครับที่ได้รางวัลที่หนึ่งนะก็คือส่งรายการ พิมพ์ต้อบัวขีดนะครับองค์เนี้ยจะเป็นพิมพ์ต้อบัวขีดนะอย่างพิมพ์ต้อบัวขีดเขามีหลายหน้าอีกนะเพื่อนๆมีหลายหน้าเลยเพื่อนๆจะต้องศึกษาหาข้อมูลถ้าเราไม่มีข้อมูลนะครับอาจจะจำไม่ได้กลัวหลงทางแนะนำว่าหาซื้อหนังสือไปเลยนะครับหนังสือนี่คือจะช่วยเราได้เยอะนะ อย่างองค์เนี้ยคือเป็นพระผิวน้ำทองเดิมๆเลย อย่างพวกนี้นะก็คือ ที่ส่องดูมันจะเป็นแบบเป็นกระคล้ายๆกับเป็นขี้ยุงอ่ะ ขี้ยุงแบบ หิ้งๆเลยนะ อ่าอย่าง สังเกตดูนะครับ ซุ้มเรือนแก้วเนี่ยคือจะได้สมมาตร ตรงนี้นะเขาจะเป็นซุ้มพญานาค พวกบัวอะไรเงี้ยคือจะได้สมมากเลยครับเพื่อนๆสมมากเลยปีที่แล้วองค์นี้ก็ได้ที่สองเหมือนกัน นะครับได้ที่สองเหมือนกัน จมูกก็โด่งนะครับ จมูกโด่งเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นคราบขี้เบ้าเลยครับ เป็นพระที่แทบจะ ไม่ได้ใช้เลยนะสัมผัสน้อยมากเลย อย่างองค์นี้นะทีแรกเนี่ยผมมองว่าด้านหลังเขาเป็นรูเล็กน้อยอะไรเงี้ยคิดอยู่ในใจจะได้รางวัลบ้างไหมติดที่หนึ่งสองสามอะไรบ้างไหมแต่คือได้ที่หนึ่งถือว่าเซอร์ไพรส์มากเลยนะ เออเซอร์ไพรส์มากเลย นะครับนะได้สัดส่วนนะพระหล่อได้ตรงนะพระหล่อได้ตรง ก็คืออย่างพระพวกนี้นะเอาจริงๆแล้วผมอะ ผมก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบประมาณนักเล่นนักสะสมนะนักเล่นนักสะสมคือผมจะซื้อพระเข้ามาเนี่ยถ้าองค์ไหนแบบพระสวย พระสวยผมก็จะเก็บไว้นะครับเก็บไว้แบบเอาไว้ส่งประกวดเอาไว้แบบเอ้ย อย่างน้อยๆเราก็ยังมีพระแบบพระติดรางวัลไว้ครอบครองอะไรประมาณนี้นะเออเวลาแบบโพสโชว์อะไรเงี้ยคือบางครั้งก็แบบมีอารมณ์แบบเฮ้ยอยากโชว์บ้างอะไรเงี้ยเพื่อนๆแบบเออ ได้แบบเออเฮ้ยพระเขาแบบ สวยนะเออประมาณนี้นะครับ ก็คือที่ผมเก็บเก็บไว้เนี่ยคือแบบคัดจาก สามร้อยกว่าองค์ผมซื้อพระตั้งแต่เล่นมานะสามร้อยกว่าองค์ผมก็เลือกเก็บเอาเข้าไปประกวดเนี่ยไม่กี่องค์ เออจะเลือกแบบพระสวยถูกใจจริงๆนะครับเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นรูบ้างนะครับเล็กน้อย อันนี้ก็จะเป็นคราบขี้เบ้านะครับ องค์นี้ก็ ถือว่าสวยเดิมนะสวยเดิม จมูกโด่งนะครับ อ่าบริเวณด้านก้นอ่าอย่างรอยตะไบนะครับรอยตะไบพิมพ์ต้อบัวขีดนะครับ อย่างรอยตะไบพิมพ์ต้อบัวขีดนะก็เจาะละเอียดนิดนึงนะครับบางองค์ก็จะมีแบบหยาบๆนะบริเวณด้านก้นก็จะลักษณะคล้ายๆกับขี้ยุง นะครับเนี่ยตอกโค้ดชัดเจนสวยงามนะครับ แล้วองค์นี้ก็เป็นองค์เสาห้านะครับ องค์นี้ได้ที่สาม ปีที่แล้วประกวดได้ที่สองนะครับองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระอีกองค์หนึ่งที่ชอบมากเลยคือที่ชอบคือผมมองว่าพระพักตร์หลวงพ่อเขาใหญ่ดีแล้วคือผิวก็ได้เดิมนะแล้วแบบมีพายเงินแบบ คุมบางๆนะ อย่างพวกเนี้ยหิ้งเดิมเลยนะ เดิมแบบ นะครับแล้วพระได้สัดส่วนถ้าแบบสูงอีกนิดนึงสวยเลยนะ ถ้าแบบสูงเนินแก้วสูงอีกนิดนึงสวยเลยแต่อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ โค้ดนะครับ โค้ดก็ ต่อคมชัดก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่กรรมการพิจารณาและอย่างพวกนี้ เป็นรอยตกทรายนะคือหล่อแบบ เป็นรอยหล่อแล้วแบบเจียเก็บไม่ครบอะไรเงี้ย ถือว่าเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งในการพิจารณานะครับอย่าง ผมให้ค่าตรงนี้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในการ เป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะ อย่างการดูพระเนี่ยคือจะต้องดูหลายๆองค์ประกอบนะครับดูจุดเดียวไม่ได้นะ เนี่ยอย่างบริเวณด้านหลังนะบริเวณด้านหลังเนี่ยคือแบบเป็นพายเงิน น้ำทองพายเงิน หล่อได้ตรงนะครับหล่อได้ตรงได้สัดส่วนนะ บริเวณด้านหน้า อย่างพิมพ์เสาห้าหน้าใหญ่ที่ผมศึกษานะที่ผมชอบดูนะก็คืออย่างบริเวณ ใต้ดวงตาหลวงพ่อนะครับใต้พระเนตรเนาะก็คือจะเป็น รอยแบบรอยเส้นบากแต่ถ้าเป็นพิมพ์เสาห้าหน้ากลางก็มีนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วอย่างพระหัตถ์เนี่ย พระหัตถ์ก็พาดขวานะก็จะเป็นแบบเป็นรอยนิดนึงนะครับ อย่างบางท่านคือเขาก็จะมองแบบเป็นจุดตรงนี้นะแล้วก็เป็นเส้นเส้นซ้อนบริเวณข้างแขนซ้ายแต่คือตรงนี้ผมดูไม่ค่อยถนัดแล้วคือมันจะต้องหนาด้วยนะคือบอกไม่ถูกอ่ะ เอออย่างเสาห้าหน้ากลางก็มีนะอย่างจุดตำหนิพวกนี้แต่คือแบบ ลักษณะพิมพ์เขาก็ออกจะผอมๆนิดนึง เออก็ไม่ใช่เนี่ยอย่างองค์เนี้ยบริเวณด้านข้างยังดูชัดเจนเลย ผิวพายเงินนะครับผิวพายเงินแบบโอ้ มีเสน่ห์ บริเวณโค้ดนะครับ โค้ดก็ตอกได้ชัดคมเลย เนี่ยโอ้โหมีเสน่ห์เลยอย่างพระที่ผมเอาไปประกวดเนี่ยหลายๆท่านเลยนะ คือ ทักเข้ามาขอเช่าอะไรเงี้ยใจจริงผมก็แบบอยากจะแบ่งนะแต่คือแบบด้วยความที่เราเป็นคนรักพระนะเราก็ ขออนุญาตจะไม่เปิดราคานะครับพี่นะประมาณนั้นคือแบบเราเกรงใจนะเราเกรงใจแต่คือแบบเอ้ยเราชอบไง นะครับ อืมเนี่ยอย่าง เส้นรอยใต้พระเนตรหลวงพ่อนะครับที่ผมบอกนะ ก็คือจะแบบชัดเจนนะครับ พระหล่อได้ตรงนะครับ จมูกโด่งนะ จมูกโด่ง พระหัตถ์งดงามพวกนี้ก็คือแบบเป็นคราบกระเดิมๆเลยนะ เดิมๆเป็นธรรมชาตินะครับ บริเวณด้านหน้าโอ้ใหญ่มากเลยนะ จมูกนะครับ จมูกหลวงพ่อก็แบบ มีการสัมผัสมาบ้างนะนาสิกนะก็คือแบบเป็นรอยสัมผัสอะแต่ก็คือแบบยังไม่สึกสักทีเดียวนะครับเป็นรอยสัมผัส อ่าแล้วองค์ต่อไปนะครับองค์นี้ก็เป็นหมวดของพิมพ์สังกติยาวนะครับก็จะต้องไปแข่งพวกพิมพ์ A พิมพ์ B นะครับองค์นี้ก็เป็นพิมพ์ B หน้ายิ้มนะ เป็นพิมพ์ B หน้ายิ้มเนี่ยองค์นี้ก็ถือว่า เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่หา ได้ยากนะองค์นี้ก็เป็นพระน้ำทองนะครับองค์เนี้ยคือได้ที่สามก็ไปแพ้พิมพ์ A กับพิมพ์ B มีคิ้วหน้าใหญ่ที่ผมดูนะดูแวบๆไปแพ้พิมพ์ B มีคิ้วหน้าใหญ่เพราะสององค์นั้นคือเขาเป็นพิมพ์หลักมากกว่า นะครับต้องยกเครดิตให้เขาไปแต่คือองค์เนี้ยคือ เขาก็เป็นพิมพ์รองลงมาแต่คือได้ผิวสวยก็ติดอันดับที่สามก็ถือว่าโอเคนะ เออผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วแต่ถ้าติดรางวัลใหญ่ก็ดีติดได้ที่สามผมว่าโอเคผม ไม่ได้คาดหวังนะครับ แต่ก็ ยังไม่ได้ปล่อยให้เช่าเหมือนกันนะครับ <laughs> ยังไม่ปล่อยให้เช่าเหมือนกันองค์นี้ก็ยังชอบอยู่นะ พระที่ส่งเข้าประกวดนี่คือแบบเป็นพระชอบชอบเนี่ยจมูกเหี่ยวเลยนะเนี่ยน้ำทองแบบ น้ำทองเหมือนใหม่เลยนะแต่ไม่ใหม่นะครับเพื่อนๆน้ำทองสวย นะครับ จมูกโด่งหล่อได้ตรงนะครับหล่อได้ตรงประกบกันเนี่ยแบบบริเวณด้านหน้าด้านหลังเนี่ยตรง ผิวน้ำทองงดงาม บริเวณโค้ดนะครับ องค์นี้ก็ตอกแบบ ลักษณะประมาณซ้อนนิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่า ยังดูได้ง่ายอยู่นะอย่างพวกพิมพ์สังกติยาวอย่างที่ผมเคยกล่าวเนี่ยคือรอยตะไบเขาจะออกแบบละเอียดละเอียดนะครับ อย่างพวกรอยตะไบเนี่ยเอาจริงถ้าแบบเพื่อนๆที่แบบศึกษามานานๆนะจะเข้าใจนะ แต่ถ้าแบบเป็น นักเล่นนักสะสมแบบหน้าใหม่ผมว่าศึกษาสักปีหนึ่งก็ ยังจำไม่ได้นะ ผมต้องจำ สามปีขึ้นไปถึงจะเริ่มจำได้อะ นะครับ หน้ายิ้มโอ้สวยงดงาม ทุกวันนี้แฟนก็เริ่มแซวแล้วก็มึงนี่บ้าไปแล้วนะครับมึงมองพระสวยพระน่ารักก็ธรรมดาคนเล่นพระ นะครับ องค์นี้ก็เป็นงานแต่งนะครับองค์นี้ส่งเข้าเข้าใหม่นะ เป็นงานแต่งของช่างบอยปัตตานีนะผมถือว่าเขาแต่งได้สัดส่วนนี้นะแบบล่ำสันทัดนะ หน้าพระพักของพ่อคมชัด ที่ผมชอบมากเลยนะผมชอบพระหัตถ์ อย่างศิลปะสุโขทัยนะผมมองว่าสิ พระหัตถ์ต้องแบบประมาณนี้เลยนะแล้วเนี่ยคือสมแบบเออแต่งที่สวยคล้ายๆเปลวเพลิงเหมือนกันนะ คล้ายๆเปลวเพลิง บริเวณด้านข้างนะครับบัวก็ทำเป็นบัวขีดเพิ่มเติมมา อย่างองค์นี้ก็ เอาพิมพ์สังกติสั้นไปแต่งมานะครับพิมพ์สังกติสั้นไปแต่งมา พระก็หล่อได้ตรงนะหล่อได้ตรงได้สัดส่วนดี บริเวณด้านหลังนะครับ พระศพนี่แกะเป็นเม็ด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 เลยนะครับ อ่าโค้ดนะครับถ้าโค้ดพิมพ์สังกติสั้นก็แบบ จะหยาบปานกลางนะ หยาบปานกลาง อันนี้คือเข้าใจเลย นะครับเดี๋ยวรอยตกทรายนะ รอยตกทราย ดูได้ง่ายรอยตกทรายแล้วก็รอยตกทรายระบายก็ออกหยาบๆนิดนึงนะครับ และอย่างถ้าโค้ด อกเรา พังนะครับเราก็ต้องมาดูตัวธรรมจักรช่วยนะครับ แล้วก็ดูรอยตะไบช่วยดูรอยตกทรายช่วยเพราะอย่างพิมพ์แต่งนี่คือมันดู ดูอะไรไม่ได้นอกจาก บริเวณด้านก้นอย่างเดียวเพื่อนๆก็ต้องแม่นนะครับแม่นโค้ดอ่าองค์นี้เป็นพิมพ์ต้อไม่ต่อโค้ดนะครับถ้ารายการไม่ต่อโค้ดเนี่ยคือเขาจะมีรายการเดียวเขารวมทุกพิมพ์เลยนะ องค์นี้เมื่อปีที่แล้วก็ได้ที่สองมานะครับ ปีนี้ก็ไม่ติดรางวัลก็ไม่เป็นไรได้รางวัลหลายรายการแล้วก็แบ่งให้ท่านอื่นไปบ้างนะครับ อ่าอันนี้คาบขี้เบ้านะครับ คาบขี้เบ้า รอยเก็บตะไบนะครับ รอยเก็บตะไบ อ่าองค์นี้ก็แบบน้ำทองเดิมๆนะ
เป็นพระทั้งหมดหกองค์นะครับที่ผมเอาส่งเข้าประกวดนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูทีละองค์กันนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับก็ติดรางวัลที่หนึ่งนะเป็นพิมพ์ต้อบัวไม่ขีดนะครับถ้าแบบในหมู่ของนักเล่นนะครับเขาจะเรียกว่าพิมพ์ต้อบัวเล็บช้างลักษณะของบัวนะครับก็จะเป็นแบบเป็นกลีบคล้ายๆเล็บของช้างนะครับ องค์นี้ก็จะได้พระได้สัดส่วนนะอ่าได้สมดุลนะครับ พระได้หนาล่ำเลยนะครับบริเวณด้านหลังนะก็เป็นผิวพรรณมาละนะครับมีน้ำทองนะ แล้วพระองค์นี้ก็ต่อโค้ดชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราทำการตีกล้องกันดู ลักษณะพระพักตร์หลวงพ่อนะครับ น้ำทองตามซอกนะ ซุ้มเรือนแก้วก็สูงชะลูด นะครับน้ำทองตามซอก ครับผมคาบขี้กุตามซอกนะครับ อย่างโค้ดอ่าโค้ดก็ชัดเจนนะ รอยเป็นรอยตะไบ ละเอียดนะครับ องค์ที่สององค์นี้นะครับก็คือ ในการส่งประกวดก็เป็นพิมพ์ต้อบัวขีดนะครับ ลักษณะบัวนะครับ ก็จะเป็นขีดขึ้นและขีดลงนะครับ พระองค์นี้ผิวพรรณได้เดิมมากเลยนะ ผิวพรรณได้เดิมมากเลย เนี่ยเขาจะมีรูตรงนี้เล็กน้อยนะครับ ทีแรกว่าจะไม่ติดรางวัลเพราะตรงนี้แล้วนะ แต่ก็คือเออกรรมการเขาก็ให้รางวัลที่หนึ่งมาก็ รู้สึกประทับใจมากนะลักษณะของโค้ด ลักษณะพระพักตร์นะครับ ผิวได้เดิมมากเลยนะครับ เดิมมากๆเลย คราบขี้เบ้าเห็นไหมครับ บริเวณด้านหลัง มีรูบ้างเล็กน้อยนะ บริเวณของโค้ดอันนี้ก็เป็นรอยตะไบละเอียดนะครับเพื่อนๆ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์เสาห้านะครับรายการประกวดก็เป็นพิมพ์สังกติสั้นนะครับองค์นี้ติดรางวัลที่สามนะ ปีที่แล้วติดรางวัลที่สองนะครับ ลักษณะของพิมพ์นะครับ ลักษณะใบหน้านะครับ ผิวเดิมมากเลยนะแทบจะไม่มีการสัมผัสเลยนะครับมีรอยสัมผัสเล็กน้อยมากเลยนะ ได้เดิม นะครับ บริเวณด้านหลังก็เป็นพายเงินเล็กน้อยนะครับ เรื่อๆบางๆลักษณะของโค้ดตอกชัดเต็มเลยนะครับเต็มใบเลยนะ องค์ที่สี่องค์นี้ก็ติดรางวัลที่สามนะครับ อยู่ในหมวดของพิมพ์สังกติยาวนะองค์นี้ก็ต้องไปแข่งกับพวกพิมพ์ A กับพวกพิมพ์ B หน้าใหญ่นะครับ แต่องค์นี้ได้พิมพ์น้ำทอง นะครับ ประมาณนี้เลยนะ พระพักตร์หลวงพ่อนี่ยิ้ม งดงามเลยนะครับ บริเวณด้านหลัง องค์ที่ห้าก็เป็นพิมพ์แต่งนะครับองค์นี้ติดรายการที่สี่มานะ นี่นะครับลักษณะการแต่ง อืมประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนองค์นี้ก็ส่งเข้าไปนะครับ ไม่ติดรางวัลนะ แต่รอบที่แล้วติดรางวัลที่สอง นะครับ ก็ไม่เป็นไร อ่า ก็ขออนุญาตไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ